ชอบที่เขาส่งรอยยิ้มค่ะ
ใช่แล้วนะครับ
สุดยอดเลย เก๋กึ้งค่ะ
ก็หวังว่าจะได้รับเสียงปรบมือจากทุกท่านนะครับขอเสียงปรบมือให้กับสี
ซึ่งเป็นขบวนเชียร์ลีดเดอร์ของเรานะคะนำโดยนางสาวชุลีพรรื่นเริงค่ะ
คุณครู รื่นเริงนะครับ
นี่
มาแล้วนะครับฮิโนกิมาแล้วนะคะ
นำโดย เป็น อ๋อนี่เรา โอเคค่ะได้ค่ะ
สำเนียงจะว่าฮิโนกินะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ลอยมาจากถิ่นญี่ปุ่นเองโอ้มาแล้วนะครับ
โอ้ my god ของเราค่ะตรงนี้
ได้รับเสียงปรบมือดังๆจากแขกผู้มีเกียรตินะครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วนะครับ
ผู้นำเชียร์ของเรานะคะนำทีมโดยว่าที่ร้อยตรีหญิงพรพิมลเมวกูลค่ะ
มาแล้วนะฮะ
โอ้โหกองเชียร์ด้านหลังส่งเสียงสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวนะคะ
แล้วนะครับ
โอ้โหมีเสียงเชียร์จากด้านหลังด้วยนะคะ FC ตรงนี้นะคะส่งเสียงกันอย่างดังเลยทีเดียวค่ะตามมาด้วยป้ายสีของสีแดงค่ะ
ตามมาด้วยป้ายสีของสีแดงนะครับแล้วก็คนถือธงสีแดงนะครับนายวัฒนาขวัญอ่อนนะครับคุณครูสุดหล่อของเรานะครับ
โอ้โหมองไกลๆเมื่อกี้เหมือนเคนธีรเดชเลย SS
SS นะครับ
อันนี้ไม่ใช่โปรแกรมสถิติใช่ไหมคะ
เป็นป้ายนะครับ
สวยงามเลยค่ะคุณหญิง
โดยคุณครูณัฐพงษ์นุสุขนะครับจากโรงเรียนพระพุทธเมืองราชวิทยาลัยถือธงนะครับประจำสีเหลืองนะครับคุณครูป๋องนะครับนายธีรพลศรีสมบูรณ์
โอ้โหเท่มากเลยเอ๊ะนี่ มีการโชว์ด้วยนะคะ
นะครับก็ริ้วขบวนธงชาตินะครับ
ตามมาด้วยริ้วขบวนเทิดพระเกียรตินะคะ
และขบวนผู้นำเชียร์หรือเชียร์ลีดเดอร์ครับท่านแรกนางสาวปัจฉิมาศรีคำเวียงครับโรงเรียนชำนาญสามัคคี
ค่ะ นางสาวรุ่งทิพย์ยุ่นประยงนางสาวปลื้มกมลนาวงศ์และนางสาวชยานีใส่สมุทรค่ะ
ครับผมตามมาด้วยคณะสีม่วงครับสีแรกที่เข้าสู่สนามของเรานะครับ สีม่วงนะครับตัวแทนถือป้ายนะครับนางสาวปรี
นะคะ
ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับจากสีม่วงนะครับคุณครูรุ่งทิพย์ยุ่นประยงนะครับ
ของเขาคนนี้นะคะคุณครูหล่อสุดๆเลย
ใช่แล้วนะครับเมื่อวานยังเจอกันอยู่นายสุเรนนท์เสาวทนนะครับนักเรียนโรงเรียนพนมรุ้งราชวิทยาลัยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นสมาชิกหนึ่ง
เรียนท่านประธานในพิธีจัดการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์เพื่อนพ้องน้องพี่ สหวิทยาเขตระยอง2ท่านวิเชียรแสงวงกิจ นายกสมาคมแห่งจังหวัดระยอง นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดระยอง ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี กระผม ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ การจัดการแข่งขันกีฬามีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้
พร้อมทั้ง ท่านเกียรติศักดิ์ตั้งเจริญสุทธิชัย ท่าน
เราจะบิดนะครับไป ด้านล่างนะครับไปฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายนะครับบิดด้านล่างไปฝั่งซ้าย